อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
พี่นายยังซ่อนไม่เสร็จยัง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 
อืมพี่น่า
ไปยังยัง
อืมพี่นาซ่อนแล้วพี่นาซ่อนแล้ว
อย่าพึ่งนะ
โอเค
อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ หาได้
เอ้าเฮ้ยเอ้าฮึบ
เอ๊ะ
อยู่ตรงที่มันฟ้า
นี่ไง
หนึ่งอย่างเจอแล้วอ่ะเร็วเร็ว
เจอ แล้ว
เย้
เร็วเร็วหาอีกหาอีกหาอีก
ฮะ สู้สู้ซาซาบานาก้าบานากี้สู้สู้เซเซบานากี้บานาก้าสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า
เจอไหมโน่เจอไหมเจอไหม
ไม่มี
เจอไหม
ฮะ
เจอไหมไม่เจอเกือบอะตรงที่มันสีน้ำเงินน้ำเงินอยู่ข้างๆกำแพงอะเนาะ
โอเค
ที่มันมีแอเรียลติดแอแออยู่อะ
อ้าวโน่หยิบแล้วไม่ใช่เหรอตรงไอเรียวอ่ะนายจำผิดแล้ว มีอีกเหรอ
ตัว
โน่ตรงข้างๆโน่อะตรงที่มันตรงแบบว่าต้องยกยกยกไอ้สีชมพูขึ้นนะที่พี่น่าเอาไว้กอดตลอดเวลาที่พี่น่าไม่ใช่
โอ้โห
เอาไว้กอดกอดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องหาก่อน
ตรงนี้แหละ อีกนิดนึงสีฟ้าฟ้าๆเปิดดูอะ
อ่ะเจอไหม
มีไหมมีไหม
ไม่มี
เอ๊ะหาดีๆหาดีๆ
หาดีหาดีๆก่อนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยได้
เจอแล้วเย้สองอย่างแล้ว
ฮะ ต่อ ต่อ
แล้วอีกสองอีกสองอย่างแล้วอีกสองอย่างอยู่ไหน
เอ้ย
ไหนดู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 มีไหมมีไหมดูซิมีไหม
ตรงแถวแถวแน่เนาะยกหมอนสีน้ำเงินขึ้นอุ๊บ
เยอะ
ยกยกไอ้สีน้ำเงินขึ้นน่ะที่มันนิ่มๆอันนั้นแหละ
เฮ้ยดูที่รังมามีไหมมีไหม
มีไหม
มีไหม
เย้
มีนี่
เย
หาอีกอันนึง
้ อีกอันหนึ่งแล้วอีกอันหนึ่งแล้ว
ก็ที่หน้าโหกอะที่มันอยู่ตรงแถวแถวๆที่นอนพี่หน้า
นี่เหรอนี่เหรอ
ที่ที่พี่นาเอาไว้กอดเวลานอนอะ
พี่น่าไว้ก่อนอะไร
นั่นน่ะเหรอที่น่าเอาไว้กอด
อันเนี้ยใช่ไหม
ไม่รู้อะเปิดเอง
ใช่
เย้
เย
เก่งมาก มาตาดีโน่ซ่อน
้
ดีน่าดิโน่โชว์ไทม์
ตาดีโน่ซ่อนแล้ว
เดี๋ยวยัง
มามาพี่นาไปตาแล้วนะ
โอเคเดี๋ยวน้อง
เอาพี่นาปิดตาโน่ซ่อนเร็วโน่ซ่อนเร็ว
ไปพาปิดตา
อยากดูตาน้องก็ยังไม่เสร็จ
โอเค โอเค
อย่าเปิดนะ
เออเอออย่าเพิ่งดีนะอย่าเพิ่งดีนะอย่าเพิ่งดีนะอย่าเพิ่งดี
อย่าเพิ่งสินะ
โอเค โอเค
โอเค
เสร็จยังโน่เสร็จยัง
ฮะ
เสร็จยัง
ยัง
เร็วดีเร็วดี
หนูว่ามันต้องอยู่ข้างหลังนี้เพื่อหนูเธอหนูได้ยินเสียงน้องมาจาก ข้างหลังนี้
พี่โน่สิยัง
โอเค
โอเค
เสร็จแล้วนะเปิดตาแล้วนะ
เปิดตานะ
โอเค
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 ต้องได้ได้ที
เย้ เจอแล้วเฮ้ยเจอสองอัน
เออ
โหโน่โน่ซ่อนจุดเดียวสองอันเนี่ยนะ
เราไปขายขายตัว ตัวตัวอันเนี้ยอันเนี้ย
ฮะ โน่อย่าบอกสิอืมหาย
นี่โน่โน่อย่าบอกพี่หน้าสิ
อีกสองอันสีม่วง
โอเค
เจอแล้วเหรอซ้ำ
เฮ้ยสีม่วงอยู่นี่
เจอมาแล้วสามอัน
สีม่วงอยู่นี่
โน่ทำไมโน่ไม่บอกอ่ะ
นี่ นี่ นี่
เย้
เย
เร็วกว่าอัน
ไป
เฮ้ยเฮ้
้
ย